สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนนะคะที่ปรึกษาการขายซูบารุชลบุรีค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาไป
อ่า
สาธิตนะคะ การทำงานของ Adaptive Cruise Control
ค่ะ
กับตัว Forester EyeSight เวอร์ชันสี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปดูการทำงานของเขากันค่ะว่าเขาทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเปิดใช้งานตัว Cruise Control ก่อนเลยค่ะ โดยกดปุ่มตัวนี้ที่พวงมาลัยนะคะ พอเปิดปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นที่ เรือนไมล์แบบนี้ให้เราตั้งค่าความเร็วนะคะ ดันก้านดีซูมขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ดันขึ้นมา ทุกหนึ่งอ่าครั้งละมันจะขึ้นครั้งละห้ากิโลเมตรนะคะ เราก็จะตั้งไปเลยเราอยากได้ความเร็วที่เท่าไหร่ นะคะ ตอนนี้ก็ตั้งไว้สักประมาณแปดสิบอ่ะ แปดสิบห้าก็ได้หรือเก้าสิบ โอเค ตอนนี้ Cruise Control ก็ทำงานแล้วนะคะ อันนี้คือ no hand นะคะ no hand นะคะ พวงมาลัย พวงมาลัย เตือนและ เตือนให้เราจับ อันนี้เปิด Cruise Control อยู่ อ๋อ เบรกเองนิ่มนะ
มีรถเบรกเองเลยใช่ไหมคะ
นะ เบรกเองเบรกเอง อาจจะเตือนให้เราจับพวงมาลัย โอเค พอรถ ขยับเขาก็
เป็น
ออกตัวเอง
ขับเคลื่อนตามข้างหน้า
อ่าไม่ต้องเหยียบนะคะ ต้องเหยียบ เอออันนี้คือระบบที่เพิ่มขึ้นมานะ ใน EyeSight เวอร์ชันสี่ แต่ก็ปล่อยพวงมาลัยได้ไม่นาน เพราะว่าเขาจะมีระบบเตือนให้เราจับพวงมาลัยตลอด
อืม
ถ้าปล่อยนานเกินไปไอตัว Adaptive Cruise Control เขาจะตัดการทำงาน ดังนั้นเราต้องคอยจับพวงมาลัย แต่เราจะสาธิตให้ดู บางช่วงบางจังหวะบางตอนนะคะว่า มันรักษา ตำแหน่งรถให้อยู่กลางเลนได้จริง
อืม
อันนี้เร่งเครื่องเองละเราจะลอง no hand อีกทีนึงนะคะ no hand แล้วก็ no no เท้าด้วย ไม่ต้องเหยียบ ไม่เหยียบอะไร นั่งมองเขาขับ เตือนละเตือนละ
อืม แล้วรถก็จะขับเคลื่อนตามข้างหน้าเราดูจากหน้าจอตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะเรียลไทม์
ใช่เขาจะขับตามคันข้างหน้าแล้วก็เนี่ยอุ้ยดูเขาหมุนพวงมาลัยเองนะเธอ
อืม ใช่ใช่
นะ
ลักษณะของการหมุนพวงมาลัยถ้าเราดูจากรูปภาพนี้เราดูที่จุดสี
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
เขียวหรือว่า
มันอ่าเขาจะตามตามเส้นเส้นถนนค่ะ
อ่า
เขา
จับเส้นของถนน
ใช่ แล้วก็จะรักษาตัวรถให้อยู่ตรงกลางเลนตามเส้นถนนเลย แต่ no hand อีกทีหนึ่ง
อ่า
no hand และ no เท้าอีกทีหนึ่งนะคะ no เท้านะคะ เท้าไม่ได้เหยียบ ถ้าเส้นถนนไม่ชัดนี่ก็อาจจะ ต้องประคองพวงมาลัยเองนะคะ ว่าเขาก็จะมองไม่เห็นเส้นถนนเหมือนกัน อืม อืม
อุ๊ยที่หน้าจอเรียวไทม์แสดงลักษณะการหมุนของพวงมาลัยด้วย
ค่ะ โอ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าพวงมาลัยเอียงก็จะแสดงภาพหมุน
พอรถคันข้างหน้าออกไปปุ๊บเขาก็จะจับเป้าหมายคันใหม่ได้ถือว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจากโค้งแล้วนะจะปล่อยพวงมาลัยนะคะ no hand นะคะ อ่าอันนี้รถเบรกเองนะ
อ่ะ
เบรกเองแล้วก็เดี๋ยวจะขับตามรถข้างหน้า
อันนี้คือเข้าโค้ง
อ่าเห็นไหมพวงมาลัยเห็นพวงมาลัยหมุนไหม
ค่ะ
เห็นสะพานเห็นทางข้างหน้าไหมคะ
อ่า
อ่าโอเคนี่ no hand นะ อันนี้ก็คือตัวระบบ lane centering ก็คือตัว อ่า รักษารถให้อยู่กลางเลนค่ะ ดูเลยเขาทำงานยังไง อันนี้เราได้รับการฝึกฝนมาแล้วนะคะได้รับการ training มาแล้วอย่างดี ไม่แนะนำให้ ผู้ขับขี่ทั่วไปทำตามนะคะอาจจะเกิดอันตรายได้
อันนี้เราก็เลื่อนนินจา
ตรงนี้สะพานใหม่ ปล่อยพวงมาลัย ดูนะคะรถเห็นไหมเห็นพวงมาลัยหมุนเองไหม
อ่าใช่ เราจะเข้าโค้ง
เออ เออเลิศเป็นไง โอ้เลิศนะ
อันนี้เราไม่ได้จับพวงมาลัยเลยนะ
ไม่ได้จับเลย ก็ชะลอด้วย ไม่ได้จับ no hand no เท้าค่ะเท้าก็ไม่ได้เหยียบอ่ะ เปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนอ๋อต่ำกว่าห้าสิบไม่เตือน ตอนนี้ขับอยู่ที่สี่สิบหก เนี่ยโอ้ยดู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 พวงมาลัยเธอดูพวงมาลัย เธอดูพวงมาลัย
เอียง หมุน
หมุนแต่ไปดูโค้งใหม่ เห็นพวงมาลัยหมุนไหม
อ่าค่ะ อันนี้เราเข้าโค้งอยู่ อยู่บนสะพานแล้วก็เข้า โอเค
นอกนอกเลน เตือน แล้วก็ดึงกลับ นิดนึงเห็นปะ
อืม
เออ นอกเลน เห็นไหมพวงมาลัยเขาก็จะอยู่ที่แต่จะเปลี่ยนเลนนะ จะเปลี่ยนเลน เห็นไหมดึงกลับเห็นไหม
ค่ะ
เออ แต่ระบบนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็ ช่วยทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะ
ใช่
จับหน่อยไปจนถึงโค้งแต่จับไว้ก่อนนะ ถ้าถึงโค้งแล้วฉันจะปล่อย ปล่อยแล้วนะ แต่เนี่ยจะเห็นว่ามันโค้งยังไง อู้ รถขับเองนะคะหักพวงมาลัยเองได้ เข้าโค้งเข้าโค้งเองก็ได้แล้วนะคะ Subaru Forester รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา อืม ให้จับพวงมาลัยหน่อย จับพวงมาลัยหน่อยสิเธอจะให้ฉันทำหน้าที่คนเดียวเลยหรือไง โอเค จบคลิป
Subaru.